อันนี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับเพื่อนๆแอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่หมีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elasticshop นะครับตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Samkok tactic M นะครับวันนี้จะมาพูดถึง 3 อย่างนะก็คือกิจกรรมไหว้พระจันทร์ในการซื้อเราได้ทองคืนเท่าไหร่นะครับ1 2 คือการอัพม้ากับการอัพค่ายอันนี้มีคนถามเยอะว่าอ้าวสมมติถ้าเราไป ทะลุครบเนี่ยทั้งหมด 3 ขั้นนะของม้าแต่ละตัวเนี่ย ถ้าเราบรรลุถึงขั้น 3 เนี่ยมันจะได้ status ที่ช่วยส่งผลทำให้ทหารม้าเราเก่งขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวจะมีคำตอบนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือค่ายเต่านะครับซึ่งอันนี้หมีเคย แผนลบเต่าแดงเนี่ยซึ่งอันนี้หมีเคยทำคลิปไปแล้วว่ามีวิธีแบบเติมเงินถูกๆนะแล้วก็ได้ค่ายเต่าต้องทำยังไงนี่ เนี่ยเดี๋ยวหมีเรื่องอันนึงเอาขวาล่างใช่ไหมแล้วหมีก็ผสมอันนี้เป็นแดงหมีก็จะครบแดง4เลยซึ่งอันนี้สำหรับเพื่อนๆที่แบบยังเป็นเซฟเพิ่งเปิดใหม่แล้วกันอ่ะยังไม่ได้เซฟต้นๆนะกิจกรรมยังไม่มาก็ลองเอา trick ที่หมีจะบอกเนี่ยลองไปทำตามดูก็ได้นะครับเพื่อนๆก็จะได้งบถูกๆเราจะทำให้แท้งเนี่ยตายยากมาก เรามาเริ่มกิจกรรมแรกกันเลยดีกว่าครับซื้อสุดคุ้มเนี่ยเห็นไหมอันนี้หมีจะมีให้ดูเลยหลังจากจบกิจกรรม3วันก็จะได้ส่วนต่างอันนี้ซื้ออยู่ประมาณ 1,500 หรือเปล่าถ้าหมีพูดผิดขออภัยนะหลายเกมจัดก็จะได้คืนมา400นะครับต่อไปก็คือสุดท้ายเลยค่ายกล แผนการลบเต่าแดงนะซื้ออยู่ 6,000 มั้งแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อวันที่2วันที่3เนี่ยมันจะลดราคาจาก 6,000 ลงนะเหลือประมาณ 4,000 คือช่วงวันแรกก็อย่าเพิ่งไปซื้อแพง เนี่ยก็จะได้คืนมาที่ 2,250 นะครับต่อไปขุนพลหมีจำไม่ได้แต่คือตอนนี้ขุนพลหมี6ดาวเกือบหมดแล้วหมีก็เลยไม่เอาไง ขุนพลเนี่ยถ้าหมีจำไม่ผิดนะกิจกรรมคราวที่แล้วหมีได้อยู่คืนอยู่ 1,500 สำหรับเพื่อนๆที่แบบตัวยังไม่ครบเป็นผู้เล่นเซฟใหม่ก็สามารถเลือกได้ถ้าเกิดเล่นโจ๊กก็เล่นเอาเตียวผุยแบบไม่ต้องคิดเลยถ้าไม่เล่นโจ๊กนะ เพราะว่าฮองตงกับม้าเฉียวไม่ค่อยได้ใช้ยาวเท่าไหร่นะแต่ม้าเฉียวจะมีบทบาทอย่างหนึ่งแต่ว่าม้าเฉียวไม่แนะนำสำหรับผู้เล่นเริ่มเล่น ม้าเฉียวมันจะเก่งตอน6ดาวของแบบฟูๆเลยอ่ะ มันเป็นตัวไว้ลงพวกจิวยี่เอาไว้ลวงพวกไอ เขาเรียกว่าไงนะกุนซือเทพๆอะกาเซียงอะไรพวกนี้สำหรับตอนนี้ต้องเอาม้าเฉียวมาเล่นนะ แต่คือม้าเฉียวตอนนี้หมีไม่ค่อยแนะนำสำหรับผู้เล่นเล่นแรกจริงเพราะว่าถ้าเกิดมา3ดาวไม่อัดของนะ ม้าเฉียวพุ่งม้าเฉียวการเล่นมันจะพุ่งไปเหมือนเตียวเลี้ยว ถ้าไม่มีของแน่นนะเหมือนเข้าไป 1-4 อ่ะแล้วก็ตายประมาณนี้นะ แต่คือถ้าเกิดแบบอัดมาแน่นๆนะแกเก่งอยู่นะแกเก่งอยู่เอาไว้ล้วงพวกกุนซือเทพๆหลายท่านนะครับ ถ้าเล่นวุยนี่ไม่ต้องคิดมากเอาเขาทู6ดาวเลยไม่ต้องคิดมากเลยส่วนถ้าเกิดเป็นงอเนี่ยไทซูจู้หรือซุนเซ็กก็ได้ปูเรียนซื่อนี่หลังๆไม่ได้ใช้นะครับหลังๆไม่ได้ใช้ไทซูจู้กับซุนเซ็กยังพอใช้อยู่แต่ว่าต้อง6ดาวนะถ้า3ดาวก็ไม่ไหวนะครับ ต่อไปตำราสีฟ้านะตำราสีฟ้าที่เอาไว้อัพ skill นะครับ วูอันนะ ตอนที่หมีซื้อนี่รู้สึก 3,000 โกมั้ง 3,000 โกก็ได้ส่วนต่างคืนมาที่600นะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบกำลังคิดอยู่ ต่อไปก็คือเลือกคุณธรรมหายากเห็นไหมอันนี้แนะนำให้เอาบรรลุอำนาจนะเพราะว่ามันได้เพิ่ม damage ค่อนข้างออกยากบรรลุอำนาจจะได้ส่วนต่างคืน500สมมุติตอนนี้หมีมีทองอยู่ที่ 1,700 ใช่ไหม คือกิจกรรมนี้คุ้มควรซื้อด้วยประการทั้งปวงเลย จาก 1,700 นี่หมีได้คืนมาที่ 3,100 นะเอาเพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันว่าคุ้มไม่คุ้มเนาะ เหมือนของเราเหมือนของเราได้ฟรีเกือบหมดเลยแต่ว่าอาจจะเสียทองไปนิดนึงใช้คำนี้แต่ก็ได้ทองคืนด้วยนะครับ อันนี้จบไปในส่วนกิจกรรมแรกเลยนะก็ ซื้อสุดคุ้มว่าคุ้มหรือเปล่าเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันเพราะว่านี่หมีก็ทำให้ดูแล้วว่ามันก็ได้ทองคืนกลับมาคุ้มเอ๊ะมันยังขึ้นสีแดงให้เรากดอะไรวะเนี่ยงงว่ะแป๊บนึงนะครับหมียังไม่ได้กดรับอ๋อมีโทษตำราวูอันยังไม่ได้รับ งั้นหมีก็น่าจะได้คืนมากกว่านี้อีกนะนี่ลืมรับนะ นี่ได้600นะครับโอ้โห ได้คืนกลับมาเยอะอะคุ้มนะยังไงก็คุ้มแบบไม่ต้องคิดมากเลยนะแถมได้ของที่เอาไปอัพทรัพยากรด้วย ต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตพูดเรื่องเต่านะของหมีทำยังไงใช่ไหมครับคือกิจกรรมตรงเนี้ยมันจบแล้วแต่ขออนุญาตพูดให้ฟังแล้วกันสำหรับหมีนะ เพื่อนๆเปิดเนี่ยครบถ้า120โลอ่ะมันจะได้สุ่มเต่าแดง1อันแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยไม่อยากเติมก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าต้องใช้ทองลงทั้งหมด 20,000 นะแล้วก็หมุนให้ได้500แต้มเพื่อไปแลกเต่าแดงอันหนึ่งถูกไหมอันนี้จบไปส่วนอันหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไอ้ตรงนี้2อันสุ่ม2อันมันก็ดีมันก็มีโอกาสที่จะออกอันซ้ำก็สูงอยู่ ต่อไปอันที่3คือวันที่9เห็นไหมเราก็จะได้ของฟรีอยู่แล้วอันหนึ่งเห็นไหม ต่อไปวันที่3นี่เราก็ซื้ออันนี้เห็นไหมครับแต่ว่ากิจกรรมครั้งแรกเนี่ยมันจะมี อันนี้คือครั้งที่2นะถ้าครั้งแรกเนี่ยมันจะมีให้เราแลกครับมันจะเป็นแปลงเต่าทองเนี่ยกลายเป็นเต่าแดงแค่นี้จบเลย ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามหมีเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด4อันแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเพื่อนๆสามารถไปตรงนี้120โลมันจะได้ทั้งหมด5อันกันไว้เผื่อสุ่มมันแล้วมันไม่ลง มันบางทีสุ่มไปแล้วมันไปลงของซ้ำก็ซวยแค่นั้นเองนะ ก็เดี๋ยวหมีทำให้ดูแล้วกันครับว่าได้เต่าแดงเลยได้ไหมหมีก็จะดูก่อนเห็นไหม เนี่ยอย่างของหมีเนี่ยอันนี้คือหมีสุ่มอันแรกมันออกดินใช่ป่ะแล้วหมีก็ไปสุ่มวันที่9เห็นป่ะหมีก็จะได้ฟ้า อันนี้ต้องดวงหน่อยนะถ้าเกิดไปลงดินก็ซวยแค่นั้นเองเสร็จแล้วก็เราหมีก็จะไปเลือกสงบเห็นไหมหมีก็จะไปเลือกสงบแล้วก็คนหมีก็จะแปลงเอาแค่นั้นเอง เดี๋ยวหมีทำให้ดูนะครับ ตอนนี้มันแปลงได้ใช่ไหมไม่ใช่บั๊กเบิร์กอะไรนะตอนนี้ Facebook ยังเข้าไม่ได้กลัวๆอยู่ นี่เห็นไหมครับแปลงรูปกดได้เลยจบเลยเห็นไหม แต่คือเพื่อนๆก่อนแปลงเพื่อนๆต้องดูให้ดีก่อนนะว่าเต่าเราขาดอันไหนแล้วเราค่อยไปแปลงอันนั้นแต่ว่าเพื่อนๆต้องมีทองเต่าอันนั้นด้วยนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตดูอีกทีนะครับ ช่วงนี้มึนๆนะทำหลายเกมจัดตอนนี้ปวดหัวมากสงบนะคำว่าสงบนะครับ เลือกให้ถูกนะอันนี้หมีแนะนำต้องเลือกให้ถูกนะสงบนะ เลือกผิดคือชิบหายนะครับ <laughs> บอกแค่นี้เลือกผิดก็ ไปรอกิจกรรมใหม่เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมแจกเต่าอีกแล้วก็มีกิจกรรมที่เล่นแล้วใช้ทอง หมีเลือกถูกใช่ไหมวะ ถูกแหละ ถูกแหละ เนี่ยครับเรียบร้อยเสร็จแล้วหมีก็ทำไงครับก็ไปที่เปลี่ยนเอ้ยไม่ใช่ไปที่ตีบวกนะครับแล้วก็แปรรูปจบ แค่นี้หมีก็จะได้เต่าแล้วเห็นไหมนี่โอ้โหในราคางบแค่หลักพันนะครับ อาจจะไม่ถึงด้วยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆที่ทำตามเทคนิคนี้มีเพื่อนๆก็จะได้เต่าแดงแน่นอนครับแล้วก็ไม่ต้องคิดมากเลยอัพยาวเลยครับมีเท่าไหร่ใส่ไปเลยเพราะว่ามันใช้ยาวนะสำหรับพวกแท้ง แค่นี้ก็จะทำให้แท้งเพื่อนๆตายยากตายยากโคตรอันนี้ตัวแนะนำก็ให้ใส่เตียวหุยหรือเตียวซีก็ได้แต่ถ้าเกิดใส่เตียวซีเตียวซีถือกว่าเตียวหุยนะเพราะว่าตัวเตียวซีมันมีบล็อกนะครับ เวลาโดนตีก็มีโอกาสด้วยที่จะเด้งเลือดทั้งคู่ด้วยนะครับค่อนข้างดีเฮ้ยทำไมมันอัพอะไรของมันวะเนี่ยกระจี้ลิด เดี๋ยวมีขออนุญาตกดเลยเองเลยดีกว่าไวกว่านะครับ ปลาให้ปลาเก็บแต่ปลานะถ้าเกิดเพื่อนๆแผนครบหมดแล้วเก็บไว้แค่ปลาเพื่อ บางทีเราอาจจะต้องไปใส่ปลา5ในบางครั้งนะครับแต่ว่าตอนนี้ยัง ไม่รู้ว่า15แน่เลย โอ้โหตังค์ไม่พออีกแล้วอ่ะ เอ๊ะ โอ้ยตังค์ขาดเยอะมากเลยว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวมีค่อยหามีไม่อยากใช้ทองเท่าไหร่นะ อ่ะเอาเป็นว่าเผื่อจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยแล้วกันครับที่แบบไม่ต้องลงทุนเยอะมากแค่งบประมาณเกือบหลักพันก็สามารถได้เต่าแดง4อันแน่นอนนะครับก็ตามที่หมีใส่เลยนะ ให้ดูเลยว่ามันสามารถทำได้แต่เพื่อนๆต้องวางแผนนิดนึง <coughs> ต่อไปเป็นในส่วนทหารนะครับอันนี้คนถามมาค่อนข้างเยอะมากนะแต่มีเคยทำคลิปตอบไปแล้วแต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจบางคนถามบอกว่าเฮ้ยเราควรจะอัพทหารทองทหารม่วงทหารฟ้าไหมคำตอบก็คือทหารเขียวไหมคำตอบคือควรแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้เพื่อนๆต้องโฟกัสก็คืออัพทหารที่เพื่อนๆเนี่ยซื้อมาถ้าเกิดใครมีทหารกวนอูก็ไม่ต้องคิดมากครับอัพธงแกก่อนใช้อัพทั้งหมด3ครั้งครั้งแรกใช้1ครั้งที่2ใช้3ครั้งที่3ใช้5ทั้งหมด9ธงแค่นั้นเองจบ ให้เพื่อนโฟกัสอัพทหาร ทองเนี่ยถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆซื้อทหารมาอย่างเช่นกวนอูของจิวยี่ขงเบ้งกุยแกพวกนี้เพื่อนๆควรอัพตัวนี้ให้ max ก่อน หลังจากอัพเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆปลดให้หมดเลยครับเนี่ยมันก็จะใช้ธงในการปลดใช่ไหม หรือว่าเลเวลเราไม่ถึงถ้าเกิดสมมติมันขึ้นมาให้เราปลดเราค่อยปลดครับแต่ว่าเวลาปลดเนี่ยมันจะได้พลังต่อสู้แต่เวลาเพื่อนๆอัพขั้น1ขั้น2มันไม่ได้พลังนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าจะให้ทหารทองเก่งเพื่อนๆต้องอัพไปถึงขั้น3ครับนี่เพื่อนๆต้องบุกทะลวงไปถึงขั้น3นี่เพื่อนๆดูเห็นปะแต่ละอันมันจะมีบอกเห็นปะ อย่างทหารม้านักปล้นชิงหนานหมันเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราอัพไปถึงขั้น3เห็นปะมันจะปลดทลายบล็อกเพิ่ม 5% ทลายบล็อก 5% เนี่ยแหละมันจะไปเพิ่มกับ ขุนพล มันจะเอาไปเพิ่มกับทหารที่เราเล่นอยู่ตัวนั้นอย่างเช่นตอนนี้หมีอัพทหารมาใช่ไหมถ้าเกิดเราหมีปลดขั้น3เนี่ยทลายบล็อกมันจะได้ทหารม้าหมดเลยทุกตัวเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเก่งครับแต่ต้องอัพถึงขั้น3นะทุกตัวด้วย สรุปแบบเข้าใจง่ายๆถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นทหารม้ากวนอูใช่ไหมก็อัพไอ้นี่ให้เต็มก่อนขั้น3เสร็จแล้วก็ค่อยทยอยไปอัพให้หมดครับ แต่คือหมีไม่ค่อยแนะนำว่าอยู่ดีๆไปไล่อัพทหารเขียวทหารฟ้าทหารม่วงโดยใช้โกนะถ้าเกิดเพื่อนๆจริงๆอัพทหารพวกนี้หมีแนะนำแลกกิจกรรมเอาธงมาแลกใส่แค่นี้ก็พอแล้วใช้เวลาหน่อยแต่ว่าครบหมดตัวที่เราควรจะเน้นก็คือทหารที่เราซื้อครับหรือเล่นเป็นหลักแค่นั้นเองนะ นี่อย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติไอ้ตัวที่ควรปลดเนี่ยคือตัวนี้ครับเนี่ยไอ้ผู้พิทักษ์อาชาเพราะว่ามันจะได้ damage 5% เลยเห็นไหมแต่ว่าการอัพตัวทองก็ต้องใช้ธงทองทั้งหมด5นะมันใช้เยอะเพราะนั้นแล้วอย่างที่หมีบอกคือให้เราไปโฟกัสทหารกวนอูก่อนตัวที่เราเล่นเป็นหลักนะครับเอาตัวต่อไปก็คือทลายบล็อก5เห็นไหมเดี๋ยวเราก็ไล่อัพไปเลย critical 4ลด damage 4เห็นไหมมันก็ทำให้ทหารม้าถึกขึ้นลด damage 4นี่ทลายบล็อก 3% เห็นไหมครับนี่ทหารฟ้า เพิ่ม damage อีก3แจกมาเยอะๆครับหมีชอบครับ cri damage 4% ก็ทำให้ทหารม้าเวลาพุ่งไปติด cri ง่ายนะครับลด damage 4อัพให้หมดอ่ะเอาง่ายๆเลยยังไงยังไงมันก็มีผลประโยชน์กับ ตัวทหารม้าทองทำให้เก่งขึ้นนะครับแล้วก็ได้พลังต่อสู้ด้วยแต่พลังต่อสู้ของไอ้พวกนี้มันคือพลังต่อสู้ตัวลวงนะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่พวกเขาไงแต่พลังต่อสู้ทับมันเพิ่มแค่นั้นแต่คือที่เราดูโฟกัสจริงๆมันก็คือ passive ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าเฮ้ย มันใช่เหรอพี่หมีมั่วเปล่าเพื่อนๆไปกดตรงกลางบนเห็นไหมที่เป็นไอ้ซ้ายบนอ่ะเขาว่าอะไรเอ่ยเห็นไหม กองทัพบุกทะลวงสามารถเพิ่ม status จำนวนมากบุกทะลวงเต็มขั้นจะได้รับทักษะเด่นทั้งหมดนั่นหมายความว่าถ้าเราบุกทะลวงเต็มขั้น3เนี่ยเราจะได้ passive ก็คือบวกหมดเลยแค่นั้นครับจบ อันนี้ตอบแบบเคลียร์ๆเลยนะ อันนี้จบไปในส่วนใครเล่นทหารม้านะแต่ถ้าเกิดสมมติใครเอาไปเล่นเอาอย่างเอาไอ้นี่ก็ได้ ใครนะจิวยี่อ่ะจิวยี่มีทหารของแกมาแล้วใช่ไหมนี่เพื่อนๆก็ควรจะโฟกัสเอาทหารจิวยี่ก่อนเอาให้ max ก่อนเลยเพราะเราซื้อมาตั้งเกือบ 4,000 บาทใช่ไหมมันก็ต้องให้คุ้ม ทหารของจิวยี่เนี่ยมันจะเป็นในส่วนการส่งพลังเห็นมาช่วยในการวางเพลิงนะครับทัพจิวยี่ได้รับตาประทับ5ชั้นก็ยิ่งทำให้ตัวจิวยี่เก่งคือจะเล่นจิวยี่ให้เก่งยังไงก็ต้องซื้อนะแต่จริงๆไม่ซื้อก็เล่นได้แหละเพียงแต่ว่ามันก็จะเก่งน้อยกว่าเดิมแค่นั้นเองนะ แล้วพอเพื่อนๆอัพตัวทหารจิวยี่เสร็จก็ค่อยมาอัพครับค่อยมาปลดทีละตัวให้หมดเห็นป่ะแต่ว่าเวลาปลดก็พยายามเน้นแบบอัพให้เอาเป็นตัวตัวไปก่อนพยายามปลดให้มันถึงขั้น3เพราะว่าถ้าเกิดไม่ถึงขั้น3มันก็ไม่มีผลกับตัวที่เราลงมีพูดถูกไหม เสร็จแล้วเราก็ไล่อัพไปให้หมดเลยแต่ว่าเพื่อนๆก็อย่าลืมไปซื้อตาด้วยนะตาหาจากไหนใช่ไหมครับ มันก็มีซื้อให้อยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยทหารม่วงแต่ว่าเพื่อนๆซื้อทหารทองก่อนนะโฟกัสทองก่อนม่วงไว้ก่อนม่วงไว้ก่อนเดี๋ยวมีกิจกรรมแจกเยอะแยะโฟกัสคือทองเพราะว่าขั้น3ใช้5อันนี้เยอะนะ ขั้น3ใช้5อันนี้เยอะนะครับถ้าเราไม่แบบแลกเป็นทำเป็นตัวตัวไปยากแน่นอนนะอันนี้เราไม่ได้พูดถึงสุลต่านที่เขาแบบ งบประมาณไม่จำกัดกดได้ทุกอย่างอะอย่างนั้นมันเก่งทุกอย่างอยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วก็มีในส่วนการเข้าร่วมประมูลคือมีจะบอกว่าไอ้พวกธงม่วงเนี่ยคนไม่ค่อยประมูลกันแล้วราคาถูกก็อาจจะช่วยทำให้คนมาประมูลธงม่วงธงฟ้าเพิ่มขึ้นแล้วกันเนาะ ดีแล้วแหละจะได้เงินเพิ่มเยอะๆนะดีว่า <laughs> ดีนะดีนะแล้วค่อยอัพไปครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสุลต่านมันจะตัดระบบนิเวศตรงนี้ไปคือสุลต่านเขาจะอัพหมดเลยไงทหารราบทหารม้าทหารธนูเขาอัพเยอะเขาก็ยิ่งเก่งถูกไหม แต่ว่าอย่างที่พี่บอกสายฟรีสายเติมน้อยอัพเป็นด้านๆไปครับทหารม้าก็เอาทหารม้าให้เก่งไปก่อนพอทหารม้าตันเสร็จก็ค่อยไปเน้นก็ค่อยไปทำทหารราบทหารธนูต่อประมาณนี้นะ ส่วนหาทหารกุยแก่ใช่ป่ะแบบไม่ต้องคิดเลยกุยแก่เดี๋ยวมันจะมีทหารของเขามาเป็นขาพอเปิดกุยแก่เสร็จทหารเด้งเลยครับจะเป็นทหารทองโล่เบลเลอร์เลยโคตรน่าเกรงขามอะ ก็ให้เราอัพทหารอองของกุยแก่เนี่ยขั้น3ก่อนคือทั้งหมด9ธงทองถูกไหมเสร็จแล้วทำไงต่อเราก็มานั่งไล่อัพแต่ละตัวต่อเห็นไหมเพราะว่าเราต้องการที่จะปลดขั้น3ของทุกตัวอันนี้หมีพูดแบบเคลียร์ๆเลยนะแค่นั้นเองจบ สรุปสุดท้ายก็ต้องอัพหมดเพียงแต่ว่าเราเน้นเป็นตัวที่เราใช้ก่อนอย่างทหารที่เราลงเป็นหลักแค่นั้นเองครับจบ ต่อไปในส่วนค่ายนี่คนก็ยังถามเยอะอยู่นะครับว่าทำไงคือมีขอแนะนำว่า นี่ถ้าเกิดเล่นทหารกุยแกใช่ไหมก็เอาค่ายพยัคฆ์ติดปีกเลยเห็นไหมครับเพราะว่ามันเน้นเกี่ยวกับทหารราบโดยตรงอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นทหารม้าก็เอาเป็นค่ายค้ำปัตตภีถ้าเกิดเป็นทหารของจิวยี่ก็ควรจะเป็นค่ายเมคาล่วงโรยอันนี้แรงสุดแล้ว แต่คืออันนี้หมีจะแนะนำว่าเริ่มมา3อันนี้ให้เพื่อนๆเน้นสักอันหนึ่งก่อนที่เราใช้อย่างหมีเห็นไหมหมีเน้นค่าย หมีเน้นทหารม้าหมีก็เอาค่ายค้ำปัตตภีแล้วให้เพื่อนๆอัพ5ทุกอย่างก่อนเลยเพื่อจะปลดเนี่ยเลเวล25 3ค่ายก่อนแค่นั้นเองมันจะได้พลังเยอะกว่าเยอะ แล้วเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ค่อยไปลงค่ายที่เราเล่นเป็นหลักแค่นี้ครับจบ เอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ ยังถามหมีอยู่นะเอาเป็นว่าหมีเป็นสายวางแผนสายวิเคราะห์ สายแบบไม่ใช้เงินเยอะอะแต่ว่าเล่นได้นะแต่คือถามว่าถ้าเกิดมันจะโหดเท่าสู้คนเติมแสนเติมล้านมันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วมันเงินต่างกันขนาดนี้แต่หมีคิดว่าไกด์ของหมีอะทุกคนดูอะสามารถทำได้ตามได้แน่นอนเพราะว่าหมีก็สายเติมหลักพันตอนนี้น่าจะประมาณเกือบใกล้ๆจะหมื่นแล้วแหละใช้คำว่าใกล้ๆจะหมื่นแต่คือ10,000ใครๆก็เติมได้อะหมีพูดถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วไกด์ที่หมีทำทุกคนเข้าถึงได้แน่นอนอะแล้วเจอกันนะครับผม